พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน Facebook Live ประจำวันอังคารที่ 4 ตุลาคม 2559 ในวันนี้ ผมจะพูดในหัวข้อ จากปัญหาครอบครัวนายกจนถึงการเดินทางแสนแพงของรองนายก และแล้วผบ.ทบ.ยกเรื่องปืนหาย ผมขอยกเรื่องชีวิตหายร่วมร้อยจะตามคืนอย่างไร จงทำทุกเรื่องให้ความจริงปรากฏ ผมพร้อมพวกท่านพร้อมหรือไม่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ผมเองก็ระมัดระวัง ที่จะพูดในแต่ละเรื่องในแต่ละราว เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ในช่วงนับเดือนที่ผ่านมานั้น กรณีเนี่ยนะครับไม่ว่าเรื่องฝายจนกระทั่งการเดินทางด้วย 430 ใช้น้ำมันกว่า 2 ล้านบาทเพื่อไปเปิดฝายราคา 7,800 บาท ลามจนกระทั่งใช้พื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ตั้งบริษัทและก็ได้รับงานจากกองทัพภาคที่ 3 เป็นเรื่องที่คนธรรมดาเนี่ยนะครับหรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงนี้ก็มีความสงสัยกันว่าเรื่องเหล่านี้หลุดกันมาได้อย่างไร ซึ่งเนี่ยนะครับถ้าเป็นสำนวนของนิพิฏฐ์ก็บอกว่าเกลือเป็นหนอน นั่นหมายความว่าเกิดจากสนิมในเนื้อสนิมเนื้อในตน แปลความว่าเกิดจากข้างในไม่ใช่เกิดจากภาวะข้างนอกที่เรียกว่าสนิม นะครับเนื้อในตนเนี่ยนะครับ เพราะว่าบุคคลภายนอกยากที่จะรู้ จนกระทั่งลุกลามมาถึงการเดินทางเนี่ยนะครับไปที่ฮาวาย สหรัฐอเมริกา 38 คนเหมาลำ แล้วก็มีการเดินทางเนี่ยนะครับไป 38 ชีวิต ไม่สามารถที่จะเปิดรายชื่อได้ ทั้งที่เครื่องบินลำดังกล่าวเนี่ยนะครับสามารถจุคนได้ถึง 416 คน แต่ไปเพียงแค่ 38 คน และก็ภารกิจนะครับระยะเวลาเดินทางบวกสับเสร็จและภารกิจ 3 วันใช้เงินกว่า 20 ล้านบาท หลายคนติดใจไม่ว่าจะเรื่องค่าอาหารค่าส่วนต่างๆซึ่งก็มีความสงสัยว่า ทำไมต้องใช้มากมายกันถึงขนาดนั้น ผมไม่ได้ติดใจว่าท่านจะไปทำงานหรือจะไปเที่ยว ผมก็เชื่อว่าท่านไปทำงาน เพียงแต่ว่าประเทศไทยอยู่ในสภาพที่เศรษฐกิจมันเป็นปัญหา และที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันมีความลับอะไร เพราะคนที่มีความลับมากที่สุดเนี่ยนะครับก็คือหัวหน้าคณะแต่หัวหน้าคณะไม่เป็นความลับและทำไมคณะต้องเป็นความลับ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เมื่อเรื่องนี้เป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อประโยชน์สาธารณะ ก็ให้เปรียบเทียบกับทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาใกล้ๆก็ได้รัฐบาลอภิสิทธิ์รัฐบาลยิ่งลักษณ์ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ว่าการเดินทางไปต่างประเทศ นะครับใช้งบประมาณเปรียบเทียบแตกต่างกันอย่างไร เพราะต้องยอมรับความเป็นจริงว่าพี่น้องประชาชน และผมเชื่อว่าท่านเองก็ไม่สบายใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพียงแค่เรื่องนี้ครับทำความจริงให้ปรากฏ และก็ช่วยกันได้วิเคราะห์พิเคราะห์กันว่า มันมีความเหมาะสมกันหรือไม่ เพราะมันกลายไปเหมือนนะครับขี่ช้างจับตั๊กแตน เหมือนกรณีเปิดฝายนะครับค่าน้ำมัน432ล้าน ไปเปิดฝายราคา 7,800 บาท ไม่ต้องไปได้ไหม และไปสร้างฝายมูลค่านี้นะครับ 2,700,000 บาท มูลค่าก็จะเกิดผลกับประเทศไทยมากยิ่งกว่านี้ และการเดินทางนี่นะครับไปต่างประเทศจำเป็นด้วยหรือไม่ที่จะเหมาลำ นะครับถ้าไม่ใช่สายการบินไทยสายการบินอื่นได้หรือไม่ต่อสองขยักนี่นะครับประหยัดงบประมาณให้กับแผ่นดินนะครับลำบากเพิ่มมาอีกเล็กน้อยควรที่จะดำเนินการกันหรือไม่ หลายสิ่งหลายๆอย่างครับเราไม่ใช่ประเทศที่มีความฟู่ฟ้าโออากันจนถึงขนาดที่ว่าจะสุรุ่ยสุร่ายกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเรื่องนี้เมื่อถูกหยิบยกขึ้นมานั้น ก็ทำความจริงให้ปรากฏเนี่ยนะครับจากเรื่อง ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับเกี่ยวกับครอบครัวท่านนายกซึ่งไม่ใช่ตัวท่านนายกนะครับต้องให้ความเป็นธรรมกันด้วย จนกระทั่งถึงการเดินทางของรองนายกและเพื่อจะเป็นการแฟร์กัน เช่นว่าเคยมีบริษัทใดจดทะเบียนหรือว่าตั้งในค่ายทหารและไปประมูลงานในค่ายทหารแห่งนั้นหรือไม่ หรือว่าการเดินทางนี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับรัฐบาลที่ผ่านมาหรือรัฐบาลปัจจุบันกับไฟอื่นๆไม่ว่าค่าน้ำมันค่าภาคพื้นค่าอะไรก็ตามจนกระทั่งค่าอาหารนั้น มีการกินอยู่แตกต่างกันอย่างไร นะครับราคามันจึงแสนแพงขนาดนั้น ในขณะที่สองเรื่องมันอื้ออึงนั้น ก็มีการพยายามที่จะช่วยกัน ตั้งแต่ รองนายกวิษณุเครืองามหยิบยกเรื่อง ว่าถ้าเลือกตั้งแล้วจะตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็ให้พลเอกประยุทธ์ใช้มาตรา 44 ได้ในการยุบสภา มันก็เป็นเรื่องวันเดียว ก่อนหน้านี้ก็แต่งตั้งนี่นะครับรักษาการอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้วันเดียว มันไม่สามารถที่จะมากลบนี่นะครับ เรื่องราวเหล่านี้ได้ และผมเองก็สงสัยเนี่ยนะครับแบบหลายคนสงสัยว่า เรื่องของตั้งแต่เรื่องครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรี จนกระทั่งถึง การเดินทางของรองนายกเรื่องเหล่านี้หลุดกันมาได้อย่างไร ซึ่งพวกท่านเองก็รู้ว่าคนนอกเนี่ยนะครับไม่มีวันที่จะไปล่วงรู้ความลับเราเหล่านี้และมีหนำซ้ำเนี่ยนะครับท่านก็ต้องรู้สึกเหมือนที่หลายคนรู้สึกว่า เรื่องนี้นั้นเนี่ยนะครับ เป็นการปฏิบัติการของฝ่ายไหน ซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับไม่ได้ฝ่ายตรงกันข้ามหรอก คนนอกไม่มีทางที่จะรู้ได้เป็นเรื่องของคนใน ปัญหาว่าคนในคือใครอย่างไรตรงไหน ซึ่งก็เป็นเรื่องของพวกท่านแต่ว่าก็ต้องขอบคุณเขาเพราะว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนพึงที่จะรับรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น ต่อมาครับ เรื่องที่ถูกหยิบยกและก็เป็นปัญหา ที่ถูกนำมาใช้มาเป็นระยะเวลาอันนาน เมื่อรองนายกวิษณุก็แล้ว รักษาการอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็แล้วยังไม่สามารถกลบเรื่อง นะครับครอบครัวของท่านนายกมีหนำซ้ำ มีเรื่องของรองนายกขึ้นมาใหม่ ท้ายที่สุดก็ไปยกเรื่องปืนหายในปี 2553 ผมเองนั้นเนี่ยนะครับ ก็ไม่คาดคิดกันมาก่อนว่าผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ ท่านจะเริ่มต้นชีวิตงานของท่านด้วยการปูพื้นกันในเรื่องนี้ ความจริงแล้วเนี่ยครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ผมเองก็ได้พูดต่างคำต่างวาระว่า ปืนหายชีวิตหาย ร่วมร้อยเนี่ย เราทำสองเรื่อง ให้ความจริงปรากฏกันนะ เอาเรื่องแรกก่อนครับ หนึ่งการใช้งบประมาณในการปราบปรามประชาชน ในปีพ.ศ. 2553 10 เมษายนถึง 19 พฤษภาคมปี 53 เนี่ย ใช้งบประมาณเท่าไหร่ ใช้อาวุธปืนชนิดใดบ้างจำนวนเท่าไหร่ ผมรู้แต่จำนวนเบิกกระสุนปืนเนี่ยนะครับ ร่วมเนี่ยนะครับจะ 600,000 นัด 500,000 กว่านัดเนี่ย และก็ใช้ไปร่วมกว่า 200,000 สไนเปอร์เนี่ยครับ ได้ใช้ไปนะครับเบิกมา 3,000 ใช้ไป 2,500 กว่านัดเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเหตุการณ์เมื่อวันที่ 10 และวันอื่นๆซึ่งโดยส่วนใหญ่วันที่ 10 ได้มีการยึดอาวุธปืนเป็นจำนวนมากและนำมาบนเวที และก็คืนให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาล ความรู้สึกของประชาชนในขณะนั้นเขาต้องการยึดเอาอาวุธเพื่อที่จะ หยุดยั้งความตายและก็คืนกลับให้เจ้าหน้าที่รัฐ คืนตำรวจตำรวจก็ไปคืนทหารต่อใครก็รู้ครับ และก็ต้องย้อนกลับมาจัดการประชาชนกันต่อ แต่พวกเราเองนั้นเนี่ยนะครับไม่มีใครรู้ความจริงว่า ปืนจำนวนเท่าไหร่กันแน่ และก็หายจริงๆเท่าไหร่ และที่หายไปนั้นเนี่ยนะครับได้มีกระบวนการติดตามตรงไหนกันอย่างไร แต่ว่าเมื่อเวลาที่มันเป็นปัญหาก็หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา โดยละเลยชีวิตที่หาย พวกท่านสนใจปืนหาย แต่ไม่เคยสนใจว่าและชีวิตที่มันหาย กว่าร่วมร้อยชีวิตนั้นบาดเจ็บกว่า 2,000 ท่านเคยให้ความสนใจในเรื่องเหล่านี้หรือไม่ เอาสิครับ เราจะได้พูดเรื่องนี้กันทีเดียว ท่านเองก็ได้ทำหน้าที่อย่างอื่นฐานะผู้บัญชาการฐานบก โฆษกคสช.เนี่ยนะครับก็จะได้ทำเรื่องอื่น ท่านเนี่ยนะครับเริ่มต้นเลย เอาเรื่องเหตุการณ์เมษาพฤษภา 2553 ท่านแถลงเลยครับ ว่าได้เบิกยุทโธปกรณ์จำนวนเท่าไหร่ กำลังพลเท่าไหร่ และใช้งบประมาณเท่าไหร่ แล้วปืนเนี่ยนะครับที่เบิกมาหายไปเท่าไหร่ได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นหายอย่างไร นะครับและเนี่ยนะครับในซีกของคนตายจำนวนร่วมร้อยบาดเจ็บ 2,000 นั้นตายด้วยปืน ชนิดอะไร นะครับตรงกับที่เบิกเนี่ยครับอาวุธยุทโธปกรณ์กันมาหรือไม่ เรื่องนี้ครับหยิกเล็บเจ็บเนื้อแน่นอน ผมเนี่ยนะครับก็พยายามจะหลีกเลี่ยง นานๆจะพูดเรื่องความสูญเสียกันสักครั้งหนึ่ง แต่ผมเองก็เห็นจิตใจของท่าน ท่านสนใจเรื่องปืนมากกว่าสนใจ เรื่องคนนะครับที่ถูกฆ่า ที่ตายด้วยปืนตายด้วยกระสุนปืน ท่านละเลยเรื่องชีวิต ท่านสนใจเรื่องสิ่งของซึ่งก็ไม่มีใครรู้ข้อเท็จจริง ว่าเบิกมาเท่าไหร่นะครับใช้ยุทโธปกรณ์รู้แต่เพียงว่า ประธานคณะกรรมาธิการทหารของสภาผู้แทนราษฎรพันตำรวจโทสมชายเพชรประเสริฐได้ออกมาแถลงว่าเบิกกระสุนร่วม 600,000 นัดใช้ไปร่วม 200,000 ท่านยิงอะไรล่ะสไนเปอร์นะครับร่วม 3,000 นัดใช้ไปกว่า 2,500 นัด ซึ่งก็สื่อสารมวลชนก็ลงกันไปโดยทั่วกัน แต่วันนี้เมื่อท่านจะรื้อฟื้นเรื่องนี้ให้เป็นประเด็นขึ้นมานั้น แล้วก็ไป นะครับทีมโกศกโอโลมปฏิโลมการชุมนุมของอีกกลุ่มหนึ่ง ก็เห็นชัดเลยนะครับว่าทหาร นะครับซึ่งเขาก็แสดงตัวชัดและก็บางส่วนก็แสดงตัวไม่ชัดเข้าร่วมไปเป็นชุดการ์ด ให้การคุ้มครองการชุมนุมของกลุ่มดังกล่าว ท่านต้องการจะฟื้นฝอยหาตะเข็บกันใช่ไหม ก็ดีครับเรามาทำทุกเรื่องที่ได้พูดกันมาทั้งหมด ไม่ว่าเรื่องครอบครัวของท่านนายกซึ่งไม่ใช่ตัวท่านนายกเนี่ย และก็การเดินทางของรองนายกเพื่อความเป็นธรรม นะครับของท่านรองนายกเองเปรียบเทียบกับการเดินทางตั้งแต่รัฐบาลอภิสิทธิ์รัฐบาลยิ่งลักษณ์และจนกระทั่งถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในแต่ละไฟล์บินนะครับเปรียบเทียบราคากัน เพื่อความเป็นธรรม เปิดมาเลยครับ ประชาชนพร้อมที่จะรับฟัง รวมกระทั่งนี้นะครับ เรื่องชีวิตที่หายไปร่วมร้อยและปืนที่หายไป โดยเปิดเนี่ยนะครับจำนวนงบประมาณที่ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับกระสุนปืน แถลงกันมาอย่างเป็นทางการ เราทำความจริงเรื่องนี้ปรากฏไหมครับเราจะได้จบแต่ละเรื่องราว ไม่ใช่ว่าพอจนมุมเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าตามปืนหาย ได้ก็ควรจะตามชีวิตที่หายไปได้บ้าง เพราะว่าชีวิตที่หายไปนั้นเนี่ยนะครับครอบครัวเขาก็ทุกข์ระทม และก็เป็นประชาชนทหารเนี่ยนะครับ10ประชาชนร่วมร้อยร่วมกว่า90เนี่ยนะครับและตายตามหลังอีก ที่เกิดจากการบาดเจ็บร่วมร้อย ทุกชีวิตมีคุณค่า ความตายเนี่ยครับไม่ว่าประชาชนหรือเจ้าหน้าที่ ควรจะมีผู้ต้องรับโทษจากการกระทำเหล่านั้น เพราะฉะนั้นผมยังยืนยันว่าณวันนี้เมื่อต้องการที่จะฟื้นฝอยหาตะเข็บ นะครับเราก็ควรจะทำความจริงให้ปรากฏเพราะว่าพวกผมเองนั้น อยู่ในท่ามกลางความทุกข์ระทม ความตายที่เกิดขึ้น และก็การไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพในศาล ไม่ว่าศาลอาญาหรือศาลอาญากรุงเทพใต้ ที่ระบุชัดว่ากระสุนมาจากเจ้าหน้าที่อ้างว่าปฏิบัติตามคำสั่งของสอช.นั้นปปช.ก็ไม่สั่งฟ้อง คดีไม่ไปถึงศาลแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง อำนาจของศาลอาญา นะครับก็เหลือศาลฎีกาจะวินิจฉัยสุดท้าย ว่าเป็นอำนาจของศาลอาญาหรือไม่ หรือว่าจะจบลงตรงที่ว่า ความตาย นะครับรู้ถึงการกระทำของคณะใด เพียงแต่ว่ากฎหมายของประเทศนี้ ไม่สามารถที่จะเอาผิดได้ และเป็นการตายเปล่า ขึ้นกลาง ใจเมืองของกรุงเทพมหานคร นี่คือความทุกข์ระทม ผมไม่ต้องการจะต่อล้อต่อเถียงกับผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ แต่เอาละครับเมื่อท่านหยิบยกเรื่องนี้มา ผมยินดีให้ความร่วมมือ นะครับท่านจะทำเรื่องปืนหายผมก็ทำเรื่องชีวิตหายนะครับตั้งมาเป็นคณะกรรมการนะครับมาตรวจสอบเรื่องนี้กันทุกกระบวนการ ประชาชน นะครับทั้งประเทศไทยจะได้รับรู้กันว่า เหตุการณ์เมษาพฤษภานั้นได้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ ยุทโธปกรณ์อะไรบ้าง นะครับและอะไรที่หายไป ใช้ไปจำนวนเท่าไหร่ รวมกระทั่งนะครับ เรื่องของครอบครัวท่านนายกการเดินทางของรองนายกเราให้ความเป็นธรรมกันหมดอย่างเสมอภาคนะครับโดยไม่มีเขาไม่มีเรามีแต่ประเทศไทยที่มีวันนี้และวันต่อไป ถ้านะครับใช้วิธีการอย่างนี้ก็ไปสะกิดแผลอันขมขื่นอันทุกข์ระทม ซึ่งผมเองก็ไม่สบายใจและก็มีความทุกข์เพราะว่า ผมเองเห็นความตายของประชาชนและความเจ็บปวดก็ยังอยู่ในหัวใจเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นท่านสนใจเรื่องปืนที่หายผมก็สนใจเรื่องชีวิตที่หายเราทำสองเรื่องให้เกิดความจริงเถิด เพื่อให้บ้านเมืองนี้ได้เดินทางต่อไปข้างหน้าพบกับ Facebook Live ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ